ได้แล้วได้แล้วครับ เหมาะอีลำเนือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันเฮมแล้วนะครับ นี่แล้วก็วันนี้ได้เสือมานะครับ ย่างเสืออีกแล้ว
Wow.
นี่วันนี้ได้เสือร้องไห้มานะครับขนาดเสือยังกินไม่ได้คนจะกินได้ไหมลอง นี่ดูนะครับลองทายดูนะครับผมนี่ได้ขี้เพี้ยมาด้วยนะครับ มารู้เครื่องปรุงก่อนนะครับ เอาละครับ <coughs> เดี๋ยว นี่จะมีเครื่องปรุงก็เกลือชูรสข้าวคั่วพริกป่นข้าวมิ้นนะครับ แล้วก็กระเทียมพริกลาบตามด้วยนี่ เม็ดผักชีนะครับ แล้วก็น้ำปลาต้นหอมผักชี อันนี้ ผักชีโคตรผักชีเลยนะครับผม แล้วก็จะมีผัก นี่มีผักด้วยมาแตงด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเสือร้องไห้มันนั่นนะครับ มาหั่นก่อนนะครับผม นี่โอ้โหคุณผู้ชม น่ากินไหมครับ เสือน่ากินไหมครับ มันอร่อยมากเลยนะครับคุณผู้ชม ต้องค่อยๆย่างไป นี่ครับ ไก่เสือ ไก่ นี่คนละฉันชิมาโลครึ่งนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะครับ ซื้อเครื่องหมักก่อน ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะครับ มีเม็ดผักชีนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ ผักชีเราก็ย่าง ตำรวมกันนี่เลย โอ้กลิ่นหอมมากครับผักชี ผักชีอะไรอ่ะไม่ซองชีทอง เอาแล้วนะครับ มานี่เลยครับผมเดี๋ยวเราจะหมักแล้ว เราจะหมักแล้วนะครับ มืดแล้วกันมองไม่เห็นครับเห็นไหมแต่ก็ ใส่นี่ลงไปแล้วนะครับ ฉันจะหมักไว้ประมาณ5 นาทีเดี๋ยวค่อยย่างนะครับ โอ้ขมิ้นจะหมดแล้วกัน ใส่ขมิ้นนิดหน่อยนะครับ มีกลิ่นหอมใส่เกลืออีกนิดหน่อยตามด้วยชูรสนะครับ ย่างแบบบ้านๆนี่แหละครับผม ถุงมือเช่นเคยครับ <laughs> ก่อนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราหมักไว้ก่อนนะครับหมักทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีเราค่อยย่างนะครับ วางอันนี้ก่อนอันนี้ก็ ไม่มีเวลาสอบปีบนะครับ นี่จะย่างแล้วนะครับ ของสุดของโคราชานเองนะครับผม เสือร้องไห้ย่าง วันนี้ ขนาดเสือยังไห้นะครับเนาะ โคนเราจะไปเหลือเหรอจะกินได้ไหมเนี่ย หยอกหยอกหยอกกินได้ครับผม นี่แค่หยอกหยอก นี่ครับผม โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับผักชีนี่ เม็ดผักชีตัวนี้นี่โอ้กลิ่นหอมเนอะคุณผู้ชมเลย น่ากินมากครับเดี๋ยวย่างก่อนนะครับยังไม่หมดอีกหนึ่งชุดนึง เอาละครับโอ้โหเดี๋ยวปิ้นก่อนนะครับ ลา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 นี่ตะกล้องตะกล้อง
Wow.
ใกล้ โอ้โหกลิ่น เม็ดผักชีหอมมากเลยครับคุณผู้ชม ไฟมันแรงไฟมันแรงมันไล่ใจจริงๆถ่านชุดนี้นะ อยากจะตุ้ยไปถึง เก่าวันนู้นเลย <laughs> โอ้ เนื้องัวนี่มันต้องกินแบบนี้นะครับมันต้องกินแค่เตาแบบนี้มันถึงจะอร่อย นี่ ครับผมนี่โอ้ย นี่ก็ได้กินแล้วนะครับ ทำน้ำจิ้มแล้วนะครับผม นับใส่ลงไป ตามด้วยพริกป่นส่วนก็กระชายคั่วแล้วนะครับจะมีกลิ่นหอมดี ก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราใส่เยอะเดี๋ยวใส่น้ำปลาอยู่นะครับตามด้วยชูรสนะครับผงนัวนี่แหละแล้วก็นี่โคตรผักชีเลยนะครับ ครับ ใส่ น้ำปลาแล้วนะครับ ใส่ข้าวโพดแล้วนะครับ ข้าวโพดได้กลิ่นหอมมากครับคุณผู้ชมเพราะว่าพระชานทำเองนะครับเอาเรียวแล้วครับนี่วันนี้ครับเจียวขมๆครับผม เห็นไหมครับผม โอ้ย ใช่เลยใช่เลยชุดนี้ เดี๋ยวเรามาดู เนื้อก่อนนะครับว่าสุกหรือยังนี่ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับมาดูกันนะครับว่าสุกหรือยัง ได้เวลาแล้วนี่ดูท่านน่าจะสุกแล้วนะตะกล้องนะโอ้ได้แล้วได้แล้วครับ กับเจียวของผม กินไฟแบบนี้มันจะได้อร่อยนะครับ นี่ ที่เราจะชุบฉับโอ้ เอาละครับผม มันจะเป็นการชิมแล้วนะครับมาครับ กินเสือย่างด้วยกันครับผม จะล้างคอก่อนนะครับ ขอล้างก่อนนะครับ ติดไขมันมันนี่เลยครับเดี๋ยวตรงนี้มันจะอร่อยนะครับผม กับแก้มอย่างดีเลยครับ <laughs> แบบนี้ด้วยครับไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มนะครับ เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอมของเม็ดผักชีกระเทียมที่โคลฉันหมักไปนะครับเราก็มาย่างเข้ากันดีมากครับนุ่ม มันก็มาถึงขั้นว่าเหนียวจนกินไม่ได้นะครับมันอร่อยมากครับที่แบบที่มีไขมันนี่นะครับโอ้ กินกับน้ำจิ้มไอดูนะครับแจ่วขบขี้เพี้ยคมๆ อร่อยมากครับมาครับ ก็ยังครับ ครับ ผักนี่หอมนะครับ มันต้องกินแบบนี้ไขมันนะครับมันถึงจะอร่อยนะครับ หันใส่ อืม อืม ออกทีวีเลย อืม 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 นี่ หนักมากเลยครับ เอา เอา ทุกที่นะครับ เอามือกัน เอ๊ะ ลงเลย สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ